สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Noob Master และวันนี้พวกผมสองคนก็จะมาเล่นเกม Roblox กับแบบที่ชื่อว่า PETAPETA เป็นแบบสยองขวัญที่กำลังมาแรงมากเลยช่วงนี้ และวันนี้เราก็อยู่กับเพื่อนผมที่ชื่อว่าโดง อ๋อเจอละ
<laughs>
ดูดิครับ
ออกจะโดดเด่นขนาดนี้หาไม่เจอเพื่อน
โอ้ โอเค นี่พระเยซูชัดเลยอ่ะ ขอตัวไม่ใกล้กันเลยเพื่อน
เฮ้ย แกนดับแกนดับแกนดับไปไปไปเพื่อน
โอเค แกนดาว เอาเป็นว่าเราจะไม่พูดพร่ำทำเพลง เรามาเริ่มเลยดีกว่า ไป
เล่นเกมนี้เลยต้องใช้ยาดม
เคล็ดลับการหลบหนี
<sighs>
เร็วหนึ่ง ตามหากุญแจ
เหมือนจะเป็นลม
แล้วก็ไปเปิดกล่องสินะ โอเค
อ่ะเดี๋ยวเพื่อนรอบนี้ก็ลองหยิบตุ๊กตาดูแล้วกัน
ได้
จะได้รู้ความรู้สึก
โอเค น่ากลัวเหมือนเดิมอ่ะ
โอ้แล้ว
โอ้ย
มาเจอกันร่างทองด้วย
ใช่
ตื่นสดๆร้อนๆเลย
เปิดดูด้วย น่ากลัวนะ
หากล่องเจอกล่องแล้วเพื่อน
โอเค ไหน
สมกับเป็น low level จริง
ตัดไป เฮ้ยลง
ๆใช่ปะ
ใช่ป่ะไม่รู้ แต่ที่รู้มีกล้องเปล่า
ว้าวเศษเหรียญตกอยู่
นี่เทเลี้ยงแต่
ทำไมรู้สึกว่าแต่งตัวอย่างนี้แล้วมาเก็บเศษเหรียญมัน ให้ความรู้สึกแปลกๆอะ
ใช่ แปลกมาก
ห้องทางซ้ายมือเหมือนมีไฟติดอยู่ ของนั้นน่าจะอยู่ในห้องนั้น
ใช่แล้ว ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเหรียญมันเอามาทำอะไรได้
เอาไปซื้อของได้ซื้อโซน skill ของแต่งตัว
อ๋อ โอเค โอเค เล่นไป มองซ้ายมองขวา ขอออกจากห้อง
อันนี้ไงกุญแจ
โอเค ถ้ามันมาตอนนี้ทำไมเดี๋ยวนี้
ใช่ตอนนี้พวกเราหลงกันละ
ใช่
รู้ไหมเกือบ80%ในหนังผีเวลาเราแยกกันเราจะตายนะ
ใช่
เอ้าเจอกล่องอะ
แต่พูดงี้นะ <laughs> แต่พูดงี้น่ากลัวนะโดง นี่ไงมานี่ไง
ได้ยันมาแล้วเพื่อน
เออ หลบมาเลย
แปะเลยนะ
เออเปิดเลยเพื่อน แล้วหลบเข้าตู้แบบไวมาก บอกก่อนนะครับว่าก่อนที่เราจะออกจากตู้นี้เราต้องรอให้แสงสีแดงหายไปก่อนถึงเราจะออกไปได้ ถ้าเราออกไปตอนที่สีแดงมันยังแบบว่าไม่อยู่ก็ อาจตายได้
โอเค
โอเค สวย ค้นหากล่องค้นหาตู้เซฟ
หาตู้เซฟ
แล้วก็ยันสินะ
อืมห้องนี้มีอะไร ไม่มีเลย สมกับเป็นห้องพังๆจริงๆ
นี่
แล้วอยู่ไหนวะเพื่อน
อยู่ตรง อันเนี้ยมุมสุดเลย
นี่ก็อยู่ตรงมุมสุดเหมือนกันงานหยาบละ
ใช่
อ๋อเอาเจอแล้วเจอแล้ว
โอ้สามตู้ ไม่น่ามีหรอกห้องเนี้ยบอกเลย
ถ้าเข้าไปเช็คได้ในรายละเอียดอะบางทีของมันอยู่หลังตู้เลยอะ
อ๋อ โอเค โอเค
ยังไง ติดเงิน พี่ป๊อป
ฮะ
มันทำอย่างนี้ได้ด้วยวะ
อะไรทำอะไร
เดี๋ยวเดินไปหานี่
ไหน ทำอะไรอ่ะ
เอาเปิดเหมือนกันเลยเพิ่งรู้ว่ามันขยับโต๊ะที่ล้มอยู่ได้
อ๋อใช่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 
เห็นไฟฉายป่ะ
โอเคเจอละ โอ้
ตกใจ เฮ้ยนี่ไงยัน
อ๋อกระดาษอ๋อนี่
อย่ามาตอนนี้นะเว้ยกำลังลงบันได
อยู่นี่ก่อน
เดี๋ยวตู้เซฟแล้ว
โอเคเพื่อน เอาเลยเปิดไฟ โอ้ยโดงโอ้ หน้าเพื่อนทรายอ่ะโอ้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 
เออ
ใช่
มีกำลังแกะรหัสอยู่เนี่ย
อ๋อทาง
เรียบร้อยเพื่อน
มาแล้ว เอา ไม่แปะยันเหรอหรือยังไม่มี
อย่าละเพื่อน กูไม่มีตู้หมอบ
อ่า เรียบร้อยลาก่อนเพื่อน เราเจอแค่ตู้เดียว
ฝากที่เหลือด้วย
No โอเค ออกเลย
เรามันย้อนกลับมานะเพื่อน
ไป ไม่ย้อนหรอกเรื่องสอง นี่ปะ
ใช่จะบอกเมื่อกี้เขาห้องเนี่ยยัน โอ้โห แค่เสี่ยงดวงเดินไปอีกหน่อยก็ได้ละ
อ่ะเปิดแล้วนี่ไม่เห็นได้เลย
ใช้กุญแจถือกุญแจก่อนเพื่อน
อ๋อโอเค โอเค
วางเลยวางเลย วางที่พื้น
วางแล้ว
หลบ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 เลยหลบเลย
ขออยู่อย่างนั้นเพื่อนเฮ้ยมันจะตายไหม
ได้ ดูหน้ามันพิสูจน์ไปเลย
ใช่ อันนี้ปะ
เปล่ามาจากด้านหลัง ด้านหลังไปนะเพื่อนอย่าอยู่ใกล้มันเยอะเดี๋ยวมันเอามือเอื้อมมาจับ
โอ
มาแล้ว
้ ก็ไม่เห็นน่ากลัวนี่นะใช่แล้ว
ไม่ตายสินะ
เบอร์สาม
ใช่แต่เมื่อกี้สะดุ้งอยู่
ค้นหากล่องหาตู้เซฟ แล้วก็หาห้องกับความชั่วร้าย โอ้ my god
ทำไมมันแดงผิดปกติ
จริงมันเริ่มละมันเริ่มโกรธแล้วปะน่าใช่นะ พอผีทุกตัวมันพอมันโดนอะไรเงี้ยมันน่าเริ่มโกรธกับทุกตัว เฮ้ยเจอตู้เซฟ
มีสิทธิ์อยู่
เจอตู้เซฟเพื่อน
เชื่อไหมเนี่ยเดินมาตั้งหลายห้องแล้วยังไม่เจอตู้ให้หลบเลย
โอเคทางนั้นเดี๋ยวเราไม่ไปเพื่อน
ว้าวเจอ3ตู้หาห้องชั่วร้าย แล้วจะรู้ไหมเนี่ยห้องไหนมันดูชั่วร้าย
เหมือนว่ามันจะเป็นห้องแบบว่าไงอะ ที่มีสีอะ
มีเลือด
ใช่มีเลือดอ๋อนี่ไงกล่อง
เดี๋ยวโผล่มานะกำลังลงบันไดอยู่
กล่องลงได้เหรอโอเค ห้องนี้มีอะไรมีอะไรอะไม่มีอะไร
เจอละห้องนี้แน่นอนห้องชั่วร้าย เพราะทุกอย่าง มันดูชี้ไปว่าเป็นห้องชั่วร้าย
โอเค
ป๊าป๊าไปดีดิเพื่อน
ฮะ
เพื่อนต้องมาดูเองไหม
ได้ กำลังไป มีตู้ปะ
ลงบันไดมาลงบันไดมามีตู้เดียว
เรียบร้อย ไหนวะเนี่ย อ๋อเจอละ
เดี๋ยวไปเช็คก่อนว่าห้องตรงนี้มีตู้ให้หลบป่ะ
ไหนอะ ไหนห้องสุดท้าย
ห้องไม่ห้องนั่นไง กลับหลังไปอยู่ซ้ายมือ
อ๋อ
เรามาเช็คหาห้องหลบก่อน
โอเค จองตัวนี้เลยแล้วกันเพื่อน
เออห้องนี้หลบได้
โอ้ยไม่ได้วะห้องนี้
ไม่เพื่อนเข้าไปดูรูดิ
เฮ้ยมาแล้ว
มาแล้ว
หลบแล้วเพื่อนหลบแล้ว
แน่นอน
มันแบบจ้ามาก แสงสีแดง โอเคไปแล้วออกได้ วายฉันรอด
มันยังอยู่
ไม่มันอาจขึ้นไปคนเปล่า มันคงไม่กลับมาแล้วมั้งแค่เวล3เองนะ ใช่ปะ
ไม่รู้ <laughs> กำลังดูอยู่
โอเคจริงด้วยมันไม่กลับมา
นู่นเพื่อนห้องเชื้อไรทางขวามือรั่วนะ
อ๋อรู้เหรออ๋อ เราจะไม่มองเลยขาดเพื่อน
ไม่ได้มันให้มองก็ต้องมองไว้
แต่ไป เฮ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย ดูใครสองมันก็น่ากลัวเหมือนเดิมจริงๆเฮ้ย แม่งเอ้ย
ดูหลุมอีกครั้งอ่ะดูแล้วไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย
มีต้องมีดิ ไปเถอะ
เฮ้ย
เห็นปะเห็นปะ เจอใช่ไหมเพื่อน
ไม่มีไม่มีเมื่อกี้มีเสียงอะไรล้มไม่รู้
เออ ช่างเถอะ เราไปตามหาดีกว่า
ดูหลุมอีกครั้งเนี่ย quest ไม่ให้ดูอยู่เลยอ๋อเปิด save ได้ละ
ได้แล้วเหรอ
พาไปตู้เซฟได้เลยเพื่อน
อ๋อนี่เจอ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 แล้วทำไงอ่ะต้อง save
หมุนหมุนหมุน
อ๋อ โอเค
มันมานะ
ใช่เข้าตู้ละ
โอเคเอ้ยง่ายเกมอย่างนี้
ง่ายจริงใช่
easy
ใช่ง่ายมากเลยอะเกมนะ โหเสียงมัน เดินตุบตับตุบตับ
กลับมาวะ
นี่ออกปี E เพื่อเปิดโอเค แล้วนะเพื่อน หากล่อง
โอเคเพื่อน
เฮ้ยนี่ เอ้า
อ๋อมันไปแล้วไปแล้ว
อ๋อมันสิ้นสุดตรงนี้ทีนะ โอเคปะ วิ่งมันทำให้เราแบบว่าเจอผีเร็วขึ้นปะหรือไง
เป็นหลอดวิ่งอ่ะ
ใช่เป็นเราวิ่ง
เดี๋ยวไปแล้ว
ขอ อ๋อ ขอกัน สวย
วางเลยเพื่อนวางเลยเพื่อน
มาละ มาไหนอะ
จากทางนี้ฮะนี่วางสองทางเลยอยู่ตรงกลาง
เอ้ยสวย มาเด้ เฮ้ยมาเหมือนมาทางซ้ายปะ
มันมานั่นสิ
จริงด้วย โอ้โหเข้ามาดีเข้ามาดีเข้ามาสิ
เข้าไปเลย ไปเลยนี่
ตาม
เข้าไปในปากเลยฮะ
เออสี่
หยิบหัวตุ๊กตา
เออนะตาลูกตาห้าตัว
รอบนี้ให้หายเองเลยเพื่อน
ตา ได้ ลองมันอยู่ใต้พรมนะเว้ย ลองนะใต้พรมอาจจะเจอ
มีอยู่ใจผมเลยเหรอ
ไม่รู้เดาเอาเพื่อน โอเคมีตู้สามตู้ตรงนี้เอ้ยเจอตู้ตาหนึ่งตัวเพื่อน เจอแล้ว สีฟ้า ลงได้ปะ ตู้ตา
ได้ตุ๊กตามาตัวนึง
โอเคเฮ้ยสองตัวโอเค
สีเหลือง
อุ้ย ตกเกือบตกใจ
อยู่แถวนี้เหรอ
ใช่
เจอหัวตุ๊กตาแล้ว
โอเค
อยู่ไหนเพื่อน
เอออยู่ตรงสิ้นสุดของทางเพื่อน
ลงบันไดมาดิ
โอเคลองลงไป
โอ้โหวันนี้อยู่ตรงทางขึ้นบันไดอะ
โอเคเพื่อนเดี๋ยวตามไป เจอแล้วสีขาว นี่ไงเก็บเลย เฮ้ย โอมีเปล่าโอไม่มี เฮ้ยเจอสีแดง ชิบหายดง
หลบกันได้เด้อ
หลบแล้วหลบแล้ว ดีนะที่เจอพอดี
มันอยู่นี่
ใช่อยู่กันนี่เลยเพื่อน อยู่กับเราเลยเว้ย เจอเหรียญอีกแล้ว มันคงไม่เดินกลับมาใช่ไหม
ไม่แน่
เออเดี๋ยวนะเอาจริง มันเดินกลับมา มันกลับมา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 มันกลับมา ว้าว ย้อนสอนด้วย very good โอเค มันหายไปละ ตอนนี้เราได้ตุ๊กตาสี่อันละ ของดีมากเลย
เรื่องหัวมาแล้ว
โอเคเจอหัวด้วยเพื่อน อยู่ไหน
ขึ้นบันไดมาแล้วเอานี่ไง
นี่เจอละโอ้โหห้องวิธี
จัดการเลยเพื่อน
ซ่อม ซ่อมสิ
หัวไปวางเพื่อน
โอเค เอาละ
มันมาแล้ว จากประสบการณ์ทางซ้ายมักจะเจอผี
โอเค เราไม่เจอสิ โอ้ยสีแดง โอ้
โอ้ยแดงขึ้นเหมือนจะตายเลย
มันมองหน้าเราด้วยเพื่อน
อะไรนะ
มันมองหน้าเราด้วย
ตุ๊กตา
ไม่ใช่ไอ้ผีไง
เลย
เออเฮ้ยมันเดินกลับมาปะ เหมือนใช่นะ ใช่ไหม
กำลังตั้งใจฟังอยู่
โอเค
มันอยู่ชั้นล่าง มันกำลังกลับขึ้นมาเพื่อน
ใช่ เราหมอบเลย หมอบเลย ดอกโดน ใช่ไม่โดนเพื่อน
ไม่โดนเลย
ไม่โดนไม่โดนไม่โดนเราไม่โดนเพื่อน
โอ้โห โคตรสวย
อะไรอ่ะม่วงแดงเหลืองขาวดำโอเค
มาตอนกำลังได้ใจเลย
ม่วงแดงเหลือง ขาว ดำ โอเครูปภาพเฮ้ยรูปภาพยังไม่ได้โอเคหยิบเลย เฮ้ย เมาจังวะ
อย่างปิดผนึก
สวยเฮ้ยลงออกมาปะ
วางเลย ไม่ออกกลัว เมื่อกี้โดนตุ๊กตาจำไปทีนึง
โอเคท่านออกมาแล้วท่านเป็นตากล้อง มาสิก็มาสิวะน้อง
อะไรวะทำไม โดนจำอยู่คนเดียวแล้ววะ
มันเลือกนายเพื่อนโด
กำลังได้ใจเลยว่าตัวเองไม่โดนแน่นอนเพราะไม่ได้เป็นคนแก้
ใช่แล้วโอเคภารกิจที่5ใช่ปะเร็ว5แล้วปะ โอ้เจอไวจัง
คนโดนดีอะนะ
โอเคโดนดีจริงวะเพื่อน
ทำไมมันหมายเกมผียังวะ
เจอทั้งของเจอทั้งผีอ่ะโดนดีมากเลยเพื่อน เฮ้ยกูด
เดี๋ยวไปเช็คด้วยโอ้โหโดนโคตรดีเลย
โอ้โห โดนดีจัด
ไม่ดีอะเพื่อนไม่เจอตู้ให้หลบเลย
ท่านผ่านมาท่านก็เจอนะ ตู้สองตู้
แย่ละเปิดหลายห้องแล้วยังไม่เจอตู้เลย มีทีวีด้วยห้องนี้
โอเค โอเคห้องนี้มีตู้ห้องนี้มีตู้3ตู้
โอ้โห
โอ้ยเจอแล้ว
หกชุด
เจอจานแล้วเพื่อน
จอนบอย
อะไรอ่ะ
เมื่อกี้สะดุ้งหน้าใครบางคน
ไม่น่าใช่เรานะ เฮ้ยเจอทีวี
ดูไปแล้วเพื่อนทีวีอะ
ไม่ห้องนี้ มาแล้ว ไวจังวะ โหเกิดตรงหน้าเลยอ่ะ
ให้เออ
เออ เดี๋ยวมันกลับมาใช่ไหม ทุกคนใช่ผมไหมเดี๋ยวมันกลับมา
อืม
ว้าว
เว้ย คานยังกับทหารราบคานเร็วมาก นี่มันเคลื่อนที่ด้วยวิธีการโผล่เนี่ยเหรอ
ใช่
เอาออกมากลับมาดีกว่า
มากลับมา เราว่านะเพื่อนตอนตายมันอาจจะเป็นทหารมาก่อนเว้ยมันเลยหมอบเก่ง
อยู่ในนี้ จะอยู่ในนี้และตลอดไป
ฮะ ว่าเจอบันไดเพื่อน ตอนนี้เราอยู่ชั้นล่างว่ะดง ตรงไหนเอ่ย
หาทางไปเพื่อน เดี๋ยวห้องทำพิธีแล้วอ่ะ
เอ้ย โอ้ เจอพอดี
เราต้องไขรหัสห้องไหนนี่
เฮ้ยห้องนี้เรายังไม่ได้นี่ เอ้า ไม่มีเหรอ โอเค 6 5 4 6 6 5ห้องที่นายผ่านมานายไม่เจออะไรเลยเหรอ
อาจจะมองผ่านๆแย่แล้ว
เฮ้ย มาแล้ว
มันแดงป้าทันที
โอเคแดงพอดีเลย กำลังแดงพอเหมือนกันเพื่อน โอ้โห การคามันคานไวขึ้นกว่าเดิมนะ มันกลัวจัดเลยนะโด
ให้มันกดต่อไปไป
ใช่
โอ้โหเกือบออกไปละ
มาแล้ว เข้าตู้เลย ให้เข้าตู้เข้าตู้ <laughs> ผมไม่ใช่ประตู
มันหายไปยัง
หายไปแล้วหายไปแล้วหายไปแล้วเอ้าทำไมเราไม่เห็นเจอไอ้นั่นเลยวะเราเจอแต่ห้องบูชายัญอะไหน
เดี๋ยวแล้วเพื่อน เราคนมันดวงเดียนะหมายกับเกมพวกนี้เลยดิรหัสแรกมักไม่ถูก
เออ
นั่น ไม่น่าพูดเลยเฮ้ยเสียงอะไร
ไม่มีอะไร คลิปเองนะคลิปเองคลิปเอง เฮ้ย
เฮ้ยมันมาแล้ว
ใช่ โอเค
เซฟอยู่ไหนตัวเกือบไม่ทัน
ตายเหรอ
เกือบ
โอ้ย มาไวมากอ่ะบอกเลยมาไวมาก
เฮ้ย
โอ้ย ตายหากันวันเนี้ยวะ
เกือบสติหลุด
เออไม่มีแบบว่าให้นึกถึงนักพ่อแม่อะไรเกมเนี้ย จริงวะ โอ้ยมาอีกแล้วอ่ะ มาอีกแล้ว รอดแล้วโว้ยรอดอยู่ ไปแล้วลงไปแล้วไปแล้ว
มันยังอยู่มันยังอยู่
ไปแล้ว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 
มันไปละ
ใช่
โหแม่งเกิดตรงหัวบันไดพอดี เกือบหลบไม่ทัน ถึงเวลาล้างแค้น
ตั้งค่าถือจานโอเค ตอนนี้ฉันกำลังทำพิธีกรรมอยู่เย็นเพื่อน
ทำพิธีกรรมอ่ะในขณะที่ตัวกูไม่มีอะไรเลยอ่ะมันเกิดด้านหลังเลยอ่ะต้องวิ่งหนีมันนะ
รอดปะรอดปะ
เผาลูกมันเพื่อน
ยัง
มันจะไม่หายไปถ้าเราไม่เผา
โอเค กำลังเผากำลังเผากำลังเผา เผาแล้ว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  มาแล้ว
อือหือ กำลังเผา แล้วมันจะโผล่ไหมเนี่ยเพราะตอนนี้ยืนอยู่กลางทางเลย
สวย แย่แล้วโดง โอ้ นี่ทีนะที่นายเห็นเมื่อคืนนะโดง
มันได้หายไป เสร็จแล้ว
เข้าเตะที่6
ใช่หกเออ
ใช่เนี่ย รับ4บล็อก ประตูละ4บล็อก เริ่ม
เฮ้ย
เหมือนเดิม
เฮ้ย ทางตรงๆ
วิ่งเลย วิ่งเลย
โกยโลด
โกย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 แมน โคตรเหนื่อย
พยายาม save stamina ไว้เพื่อนเราต้องวิ่งกันอีกเยอะ
ได้ ใช่
ไม่ชอบเลยพวกเกมที่ต้องวิ่งหนีเนี่ยไม่ให้เราสู้วะ
เจอแล้ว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 
มันพยายามจะฝ่าเข้ามา
ใช่ หาที่สุดหาเร็วหาเร็ว
อืม อืม เร็วมากเร็วมาก เดี๋ยวเราเจอสามอันแล้วเพื่อน
โอเคโอเคโอเค
หาสีน้ำเงินมา
เจอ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 เข้าเข้าเข้า
วางเร็ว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 
ไป ชิบหายแล้วเต็มเวลาหมด
พยายาม save ไปหน่อยเพื่อน
ได้
ดูขวาให้
ทางซ้ายปะ
เฮ้ยขวาไปไม่ได้วิ่งไปทางซ้าย
ใช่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 
stamina หมด
ซ้ายมันมองมันดูไงวะ
ข้างบนเพื่อน
โอเค
ซ้ายขวาเพื่อนบอกที
ซ้ายไม่ใช่ซ้ายขวาขวาขวาไม่ใช่ซ้าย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 
โอ้ stamina
เซมิน่าเร็วเซมิน่า
ลงมาได้มา ลงมาได้มา โอ้ตายแน่ตายแน่ตายแน่
please ตายแน่ตายแน่ตายแน่ วิ่งเร็วสุดแล้ว
โอ้โอ้โอ้เหนื่อยทำไมเหนื่อยแบบนี้แล้วตั้งนานก็ไม่เหนื่อยมาเหนื่อยอะไรตรงนี้
เอาละโว้ย
เฮ้ยมันทุกคนตามหลังมาติดเลยเพื่อน
เร็ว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 
นิดเดียว
โอ้ยแน่
นิดเดียวไม่ทัน โอ้โหนึกว่าไม่ทัน
ตาย โอ้
เฮ้ย
ยไม่ทันน่ะ
ไม่ทันเลย
ใช่ โอ
จบ้ละ จบแล้วเพื่อน
จบเลย
ไม่ไหวแล้วนะ
เฮ้ย
เหตุการณ์เดิม
ฝากด้วยเพื่อนที่เหลือ
ๆโอ้ทำเหมือนเซียนเลย ปัดเป่าวิญญาณชั่วร้าย
สวย
มันมีเสียงแล้ววะ
มันเหมือนมีตัวอะไรร้องไม่รู้อะ
ไม่เหมือนหรอกเพื่อนมันมาแล้วตามตัวติดเลย
หนีเร็ว หนีเร็ว ไหน มาแล้วโดง
เฮ้ย
เฮ้ย
เราไป
โอ้โหจุ นี่คือการจูบแบบของแท้สินะ
pattern
โอ้โอ้โอ้
ทำตาม pattern
โอ้ เก่งมาก มันไม่มาเลยอ่ะ
เออดีแล้ว
โอ้ โอ้โอ้โอ้
อย่างน้อยเรารู้ว่าเร็วกว่ามันตอนนี้
เฮ้ยโดง เฮ้ยเฮ้ย แต่เสียงเพลง
เราจะต้องรอด
เสียงเพลงไม่มีเลยนะเอาจริง อันนี้คืออะไรอ่ะ
มันขว้างทีวีใส่
อ๋อ มาแล้วโดงมาแล้ว
ตาตุกติดเลยเหรอ
มันติดไม่ติดไม่ติดเออมันอยู่ห่างแบบ พอสมควรอ่ะ
ทางออกอยู่ตรงนั้น
เร็ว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 
ไปแล้วลาขาดไอ้บ้านเวน
สวย เย้ ในสุดก็ผ่านเย้
มันจ้าซะเหลือเกิน
ฮ่านี่สินะ บรรยากาศแห่งชัยชนะ
นี่สินะ ชัยชนะ
โอ้
โอ้
ในสุดก็ผ่านแล้วทิ้ง
ว้าว
เก็บเลยรองเท้า30 นาทีโอ้มันสามารถเร่งความเร็วได้ด้วย
ได้เขาปั้นมาด้วยเพื่อน
ใช่เหรอ โอเค โอเคครับทุกคนในสุดเราก็ผ่านแล้วทิ้งนะ ถือว่า
เป็นชัยชนะสำหรับพวกเรา
ใช่ เราไม่ให้คะแนนกับแบบนี้ดีกว่าดง จะได้ให้อะไรเพื่อน1 เต็ม 10
1 เต็ม 10เหรอ
ใช่
ให้7นะเพราะว่ามันก็ pattern เดิมๆอะ
อ๋อ
ที่ว่า pattern เดิมมันคือหาของวิ่งหนีอะไรพวกเนี้ยแต่ส่วนใหญ่เกมผีก็เป็นประมาณนี้แล้วเนี่ย
อ๋อ
แต่ที่ให้7เพราะว่าผีมันไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่
มันดูอะไรคล้ายๆไอ้นี่นะอารยานนะ
มันดู
หรือ เนี่ยโฮสวีทโฮมอ่ะ
มันดูใช่
บ้านวาย ว้า
มันเป็นแบบมันมาคานอะไรเออคิดดูหน้าตาเงี้ยมันน่ากลัวตรงไหนอะแต่เวลาโดนจับมันไม่ได้แบบ
ใช่
jump scare เราด้วยไงมันแค่ให้ความตื่นเต้นเวลาหนีเฉย
ใช่แล้ว เอาเป็นว่าก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับฝาก กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้เราด้วยแต่ถ้าอยากให้เราทำอะไร คอมเมนต์ข้างล่างเลยครับคอมเมนต์